เขาบอกว่าพี่มีซีรีส์ girl love แนะนำไหมคะเหงามากเรามาแนะนำกันคนละหนึ่งเรื่องดีไหมจากที่เราเคย
อุ้ยได้
react กันมา
ใช่ไหมก็เลยพี่แจนแนะนำไอ้นี่เลยค่ะหยดฝนกลิ่นสนิม
girl love นี
อ่า
ใช่
เป็นไง
่
ซีรีส์ซีรีส์เดาสนุกแห่ง
ใช
ใช
ปี
่
่
เรื่องเนี้ยเอาจริงตอน react คือเดาสนุกมาก เพราะว่าเดาปุ๊บไปซ้ายไม่ถูกเดา
อืม
อ่า
ปุ๊บไปขวาไม่ถูก
ไม่ถูก
อืม
ซึ่งนำแสดงโดย
อิงฟ้าชาลอต
อีฟ้ากับชาลอตใช่ เนื้อเรื่องโดยสังพอสังเขป
พอสังเขปอ่าอ่าพอสังเขปอธิบายสิคะ
พอสังเขปพอสังเขป พอสังเขปก็คือตัวเอ่อพี่ฟ้าเนี่ยคือเป็น
หมดตัว
คุณตำรวจ
คุณตำรวจ
เป็นคุณตำรวจ ซึ่งชาลอตก็เป็นคุณหมอชันสูตร เออ มันเกิดคดี
คดีอะไรคะ
สีแดงอะ
คดีหยดฝน
เออ คดีหยดฝนที่เกี่ยวกับสิ่งของสีแดง
คดีหยดฝน อ่า
อ่าเลยทำให้สองคนนี้ได้มาเจอกัน
อ่า
เออแต่ยังไงนั้นไปดูกันต่อ เพราะว่าไม่อยากจะ
อ่า
อุ้ย
spoil มาก